สวัสดีค่ะป้าหมูมีอะไรคะวันนี้ <laughs> แตงโมค่ะคลายร้อนอ่ะ อุ้ย เดี๋ยวนะคะคุณป้า เคี้ยวดีๆ นั่งลงนั่งลงนั่งค่ะนั่งเออ เก่งมากอ่ะ แล้วก็ใส่แพมเพิร์สด้วยนะจ๊ะ
รำคาญตัวเล็ก
<laughs> ทานแตงโมเย็นๆแล้วก็เดี๋ยวฉี่ราด เคี้ยวกี่ครั้งคะเนี่ยอ่ะดูมือ เอามือลงไปก่อน ขอมือหน่อย ขอมือเอ้ยเก่งจังเลย อ๋อ ขอมือค่ะขอมือหน่อย เอ๊ น่ารักจังเลยป้าหมู อากาศมันร้อนเนาะ นะเย็นชื่นใจไหมคะ อ่ะ หมดแล้วนะบอแบ ป้าหมูไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจป้าหมูด้วยนะคะป้าหมูมองกล้องหน่อย <laughs> มุดไปทำอะไรล่ะลูกไม่ยอมมองกล้องเอาลาลาลาเร็วเร็วเร็วไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ